ถ่ายก่อนได้ พรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะ
ตอนเช้าไม่มีแล้วใช่ไหม
แต่พรุ่งนี้ไปต้องมาที่นี่ก่อน10 โมงนะเผื่อรถติดสัก10 โมง
โอ้ยไม่เอา มาเที่ยงกันเลย
เที่ยง
แล้วถ้าเกิดเขาพาเดินขบวนจะเข้ามายังไงคิดหน่อย
เขานัดเที่ยง
เราก็มาก่อนเที่ยงสิ
เหรอ
เขาเดินเท้าเราจะมาวิ่งยังไง
ต้องมีคนบอกแล้วแหละ
ถ้ารถถ้ามาไม่ทันเที่ยง
ถ้าไปมาไม่ได้คนอื่นก็ไม่มากันนอน เชื่อไหม
ถ้ามาถึงหลังเที่ยงทำไงอ่ะ
ถ้าไปมาคนเดียวทำไง
ก็เดี๋ยวมานั่งเป็นเพื่อนนี่ไง จบแล้วพอแล้ว
เสื้อสุนทราภรณ์เหรอ
ไปกลับบ้าน
เสื้อสุนทราภรณ์เหรอ เอาไปลืมไว้ที่บ้านอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะทวิตให้น้องดูไหม
ไป
ไม่ทวิตให้มันดูไหมว่ามันลุกไม่ขึ้น
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาไหม
แง่
ไปรีบกลับบ้าน
โอ้ยตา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 ยหลังจากนี้
เดี๋ยวกลับ
วันนี้อยากบินเลยอ่ะพูดตรงเลย
เอ้าเดี๋ยวว่าจะกลับเลย
ทำไมอ่ะ
ได้ข่าวแล้วได้ข่าวแล้ว
เพี้ยนเพี้ยนกันทุกคนเลยวันนี้
ได้ข่าวแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพิ่งรวมวันแรกไง
อ๋ออ้าววันนั้นก็มีวงไม่ใช่เหรอที่ไบร์ทบอกอ่ะ
ไม่ไม่ยังไม่เต็ม
เมื่อวานไม่มีดนตรีสด พอดนตรีสดมาแล้ว
แล้วจูนติดยังอ่ะ
หา
จูนติดยัง
ได้
ได้ยัง
ไว้ที่แขกอยู่ใช่ไหมล่ะยังไม่ได้
ติด backing track ก่อน
วนกับวงไงใช่ไง
ต้องทำ backing track ให้วง
ไปแล้วมอไซค์
backing track มาเลย
ใช่ มันไม่เหมือนกัน
เจี๊ยบบอกไปแล้ว
ต้องรอ อาทิตย์นี้แหละทั้งอาทิตย์เนี่ยจะเข้าแล้วเนี่ย ซ้อมทุกวันนะ
12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงแล้วนะ
เราไม่เข้าไส้ก็ให้ไม่เข้า
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอ่ะอืม
ถ้าสบาย
นั่นไง
อันนั้นน่ะไม่มีปัญหาปัญหาที่จังหวะ
ปัญหาคือตอนนี้เราลิงก์
แต่ชอบมีอะไรเติมเติมมา
เออ
พี่เจี๊ยบชอบเติม
ไม่
ได้ข่าวว่าอะไรนะโทรศัพท์ลืมหยิบเหรอ
พี่ปอเรา
โอ้ เข้าไปเล่นเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ในเรื่องในบท
ฉากต่อไปหยิบโทรศัพท์ อืมไม่มี
จนเบสต้องส่งให้
แต่ตอนนี้เรามีปัญหาว่าเราแชร์ไอจีเขาทวิตไม่ได้
นี่แหละมันต้องมีไหวพริบตรงนี้บ้างนิดหน่อยนั่นแหละ
ไม่ทัน
โอ้ไม่นิดหน่อยอะลืมทีเดียวจบเลย
ใช่ป่ะ อะไรคุณอา
ไม่ไปทักคุณอาไงยืนถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
แหม
รถอยู่ไหนอะ
ทุกคนหลบนิดหน่อย